กลับมาซ่ากันต่อนะครับกับรายการเกมกำแพงซ่าตอนนี้ทีมสีน้ำเงินนำทีมสีแดงอยู่ สิบต่อศูนย์นะ โอ้โหคุณก๊อฟครับอะไรฮะ
พูดไม่ออกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือแม่อยู่ดูอยู่ที่บ้านร้องไห้ไปแล้วป่านนี้ลูกชายโดนทำขนาดนี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่กำแพงนี้นะครับเป็นกำแพงสุดท้ายของวันนี้จะตัดสินแล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์ ผมจะให้ทีมสีน้ำเงินเล่นก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคุณดูฝีมือของทีมสีน้ำเงิน
จ้ะเอาให้เต็มที่เลยจ้ะ
คอยดูครับคอยดูกำแพงนี้นะครับมีคะแนนอยู่สี่สิบคะแนน ถ้าผ่านไปได้นี่นะครับทีมสีน้ำเงินเป็นแชมป์ทันที โดยกำแพงนี้มีชื่อกำแพงว่ากำแพงตัวต่ออ้าวขอดูอุปกรณ์กันเลยครับ รับไปคนละหนึ่งชิ้น โอ้โห กติกานะครับเมื่อเปิดผ้าม่านแล้วนะครับให้ดูภาพบนกำแพงให้ดีว่าบนกำแพงนั้นมีรูปร่างเป็นรูปอะไรนะครับให้ทำการต่อตัวต่อนี้เป็นรูปบนกำแพงให้ถูกต้อง เมื่อต่อถูกต้องแล้วให้เราไปหลบอยู่หลังตัวต่อนี้ แล้วกำแพงจะต้องผ่านพ้นตัวต่อรวมถึงพวกเราไปให้ได้ห้ามตกน้ำถ้าผ่านไปได้นะครับสี่สิบคะแนนเป็นของทีมสีน้ำเงินทันทีเป็นแชมป์ไปเลยนะครับวันนี้
ครับผม
คุณก๊อฟครับเชียร์เขาหน่อยนะ
ได้เลย
อ่ะทีมสีน้ำเงินพร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area ครับ ดูไว้นะครับ
ดูไว้ดูจ้าเดี๋ยวจะดูไว้จ้า
คอยดูคอยดู พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า น้องเอ้าทำไมทำไม ลงคนเดียวอ่ะ
กำแพงนี้ครับเป็นกำแพงตัวต่อที่ทีมสีน้ำเงินจะต้องต่อภาพให้ตรงตามรูกำแพงครับแต่ดูทั้งสามคนจะงงๆครับจากนั้นก็ดูว่าเอ๊ะต่อยังไงดีนะ ใช่ไหมล่ะตัวเองเดินไปเดินมาสุดท้ายครับกำแพงมาถึงตัวต่อยังต่อไม่ทันเสร็จก็เลยต้องมุดไปอยู่หลังตัวต่อแบบที่เห็นนี่แหละครับแม่ขาดสมาธิลนลานสักขนาดนี้กำแพงก็เลยชนดูอีกครั้งนะครับว่าแม่ชนทั้งตัวต่อชนทั้งตัวคนร่วงลงน้ำแบบไม่เป็นท่าโอ้โห ดูอย่างนี้แล้วก็อดจะสงสารทีมสีน้ำเงินของเราไม่ได้แม่น่าสงสารจริงๆ
สรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงิน ร่วงไม่ได้คะแนน คุณก๊อฟ จริงๆแล้วเนี่ยผมเอาใจช่วยทีมสีแดงอยู่
น่ะน่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยน้ำเงินเขาพลาดไปแล้วกำแพงโอกาสสุดท้ายเป็นของสีแดง
ผมผมจะบอกให้ไอ้นี่นี่น้องผมนี่ยังไง
ครับ
แชมป์เลโก้
ทำไมครับ
ตอนเด็กๆใช่ครับ
แชมป์เลโก้ ต่อตัวต่อเนี่ยนะ
ใช่พี่
นี่ไง
โอ้นี่มันกำแพงซ่า
ใช่ผมแชมป์เลโก้ครับ
ขออุปกรณ์ช่วยนะครับ
สบายโอ้เป็นแจ็คสันโอ้โหไม่มีอะไรซับซ้อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เลือกกันคนละชิ้นเลยครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน
คนละหนึ่งชิ้นฮะ
แต่ไม่ได้เข้ากันเลยสักอย่าง
อ่าคุณก๊อฟพร้อมไหม พร้อมไหมคุณก๊อฟ
เฮ้ยพร้อมพร้อมพร้อม
อ้าวถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
โอ้โห โอ้โหเหมาะกับตัวมากเลย ผมผมรักเพื่อนผม
พร้อมไหมคุณก๊อฟ
ครับ
ถ้าผ่านไม่ได้เป็นแชมป์เลยนะ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะมาลุ้นกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
<laughs> แล้วบอกว่าเป็นแชมป์ตัวต่อเลโก้โทษพระคุณพอมานเปิดเห็นกำแพงถึงกับงงกันทั้งทีมครับจริงๆแล้วครับกำแพงนี้ครับเราต้องต่อตัวต่อแบบนี้ครับ แต่ทีมสีแดงมัวแต่งงกันอยู่นั่นแหละครับก็เลยโดนกำแพงกวาดตกลงน้ำกันทั้งทีมอย่างที่เห็นนี่แหละครับโถโถโถ ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือว่าจะสมน้ำหน้าดีนะเนี่ย <laughs> แชมป์ตัวต่อเลโก้ของเราว้าย
ผมไม่เข้าใจคุยกับผมแชมป์เลโก้แชมป์เลโก้
สรุปแล้วนะครับทีมสีแดง ร่วงไม่ได้คะแนน โอ้โห และแน่นอนนะครับทีมที่เป็นแชมป์เกมกำแพงซ่าในวันนี้ได้แก่ทีมสีน้ำเงิน และแน่นอนนอกจากได้ถ้วยรางวัลแล้วนะครับยังรับเงินรางวัลเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท
คำคำเดียวจะบอกคำเดียวจะบอกครับเอาไปเลยผมคิดว่าเอาไปเลยตั้งแต่ตะโพนแล้วเอาไปเลย ไอ้ถ้วยนะพี่เอาไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านั้นทีมสีน้ำเงินนั้นจะต้องไปเจอกับกำแพงโบนัสนะครับเพื่อลุ้นเงินรางวัลเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น จาก Nature Gift จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับในเกมกำแพงซ่า